นี้ลูกค้าไม่เคยเห็นรถเลยนะครับ เจอกัน สีคิ้วโคราชทริปนี้จะใช้ระยะเวลาเดินทางทั้งหมด 4 ชั่วโมงไประยะทาง 273 กิโลเมตร ไปกันเลย อันดับแรกจัดไปก่อนเลยน้ำมัน 1 ถัง เคสนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับซื้อรถออนไลน์แบบ 100% ไม่เคยเห็นรถเลยวิดีโอคอลดูตัวรถแค่รอบเดียวเท่านั้นเองโอนเงินมัดจำทันทีทางเราก็บริการโอนและจัดส่งให้ฟรีเจอกัน สีคิ้ว ก่อนอื่นเดี๋ยวขออธิบายถึง feeling รถคันนี้ก่อนอดใจไม่ไหวจริงๆครับขับดีมากตอนนี้วิ่งมาได้สัก149 กิโลเมตรแล้วอัตราเร่งดีมากๆนะครับจังหวะเปลี่ยนเลนจังหวะจะแซงเนี่ยทำความเร็วได้ดีมีช่วงหนึ่งที่ใช้เบรกกระทันหันนะครับก็เอาอยู่เลยทีเดียวไม่เสียการทรงตัวของรถด้วยลูกค้าที่รออยู่ที่ปลายทางพี่ปานีคันนี้ผมบอกได้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนไป ตอนนี้ก็เหลืออีกสักประมาณ 17 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเราแวะ ที่จุดพักรถลำตะคองกันก่อน บรรยากาศคือดีมากประตูสู่อีสานบ้านเฮา เหมือนจะเจอลูกค้าอาจารย์ดีครับเป็นไงมั่งแล้วนี่กำลังจะไปไหน
ได้ เดือนกว่าๆไปมหาสารคาม
ขับดีไหมอาจารย์
โหก็บอกแล้วสุดยอด
ตาถึงอยู่แล้วใช่ไหม
ตาคือเขาเรียกว่าอะไรขับนี่ติดเท้าโอ้โหปิดปานสมราคาแล้ว
คันนี้หนูเป็นคันเดียวที่หนูนั่งแล้วไม่เมารถ
คนขับฝีมือดี
สุดยอด
อาจารย์คิดว่าน่าถึงกี่โมงเนี่ยมหาสารคาม
ก็ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยนะเขาขับนะอาจารย์มีอะไรโทรหานะโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพอดี
ครับ ได้ไม่มีปัญหา
มาเจอลูกค้าเก่าอาจารย์จำได้ไหมที่เราไปส่งที่รามอินทราอาจารย์ก็ไปแต่งหล่อมาหน่อยนึงนะครับ ระหว่างทางกำลังจะเดินทางไปมหาสารคามพอดีส่วนเราก็ต้องรีบไปแล้วสีคิ้วต่อครับอาจารย์สวัสดีครับ วันนี้มาถึงบ้านแล้วนะครับลูกค้าบ้านลูกค้าอยู่ตรงข้ามโรงเรียนเลยเพิ่งเคยเห็นรถครั้งแรกลองดูรถก่อนครับ
ครับผม
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ไอ้ที่ดูใน YouTube บอกตรงนี้อะไรลอยตรงนี้ไม่รถไม่ซ่อมไม่หนักไม่อะไรใช่ไหม
ก็คือไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมอะไรพรุ่งนี้ขี่ไปที่ศูนย์
ไม่เชื่อใจไม่สั่งมาอยู่แล้วใช่ไหม
อันนี้กระจกอันนี้หม้อน้ำอันนี้หม้อพักน้ำนะครับ
ภาษีถึงปีไหนเนี่ยไอ้ถึงเดือนไหนอ๋อต่อให้แล้วเหรอ
69 เลยใช่แล้วก็ ที่วัดน้ำมันเครื่องนะครับอันนี้ก็แบตอันนี้สภาพสวยเลยเนี่ยมาร์คห้างยังอยู่เลยครับ
ก็ต้องถามก่อนเนอะเพราะผมก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่หรอกขับอย่างเดียวเหมือนกัน
แบบนี้ เนี่ยโอนให้เรียบร้อยแล้ว นี่โอนให้เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเลขไม่ตรงเนี่ยมันโอนไม่ได้เพราะนี้ไปโอนที่ขนส่ง
อ๋อต้องมีโอเคปิดเถอะ
โอเคสรุปว่ารับไหมครับ
รับครับรับ
โอเค ปิดตามระเบียบนะครับมีที่ไหนจ่ายตังก่อนแล้วค่อยลองรถเคสนี้ก็ no VAT ฟรีโอนแล้วก็ส่งให้ฟรีนะครับขอบคุณนะครับถ้าใครอยากได้บ้านดีๆต้องที่นี่รถบ้าน Market-boyza ขอบคุณครับ เป็นไงบ้างพี่
ลองดิฟไปสองรอบ
เดี๋ยวก่อนติขับดีไหม
ดีขับดีเยี่ยมนิ่ม
โอเคนะ งั้นขออนุญาตลานะครับ
แล้วรถตู้ไปไหนอ๋อลูกน้อง
นี่อยู่นู่น กำลังเท้าความกันอยู่เท้าความกันอยู่
ลูกน้องจอดรออยู่
นะครับ โอเคไปแล้วนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณครับผม